สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน FM 99 นะครับ ก็วันนี้วันเสาร์นะครับ 18 มีนาคมนะครับ ยังมีโปรแกรมฟุตบอลเตะกันเพียบนะครับโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกแล้วก็เซเรียอานะครับ เพราะนั้นก็เดี๋ยวไปวิเคราะห์จัดเต็มกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากด้วยนะสำหรับแอดสิงห์สนามนะครับ แล้วก็ใครชอบลุ้นชอบเชียร์เนี่ยฝากช่องสิงห์สนามทีเด็ดบอลด้วยนะครับ สิงห์สนามทีเด็ดบอลนะครับ ก็จะมีบทวิเคราะห์จากผมแบบนี้ทุกวันรวมถึงเรียกได้ว่าอาจจะมีท่านอื่นๆอยู่ด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับ3คู่มองไปที่เกมพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ เวลา 4 ทุ่มเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจอกับเลสเตอร์คู่นี้ชัดเจนครับเบรนท์ฟอร์ดช่วงหลังผลงานดีนะเฉพาะการเล่นในบ้านโหดมากนะครับ แล้วก็นัดที่แล้วเนี่ยก็บุกไปชนะเซาแธมป์ตันมาได้ 2-0 ด้วยนะครับ ส่วนเลสเตอร์เนี่ยแพ้รวดมา4เกมนะครับ แพ้เชลซี แพ้เซาแธมป์ตัน แพ้อาร์เซนอลแล้วก็แพ้แมนยูไนเต็ดถือว่าเก้าอี้ร้อนมากๆนะครับสำหรับอันนั้นแบรนดอน ร็อดเจอร์สนะครับ เพราะนั้นผมว่าเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเลสเตอร์แพ้อีกน่าจะมีถึงขั้นปลดนะ แต่ก็มองแล้วน่าจะยากนะครับที่จะรอด เพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีอยู่แล้วด้วย คู่นี้เนี่ยเจอกันล่าสุดก็ เป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับบุกไปเสมอเลสเตอร์ 2-2 แต่ผมว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่ดีกว่าพอสมควรนะครับ พวกกองหน้าอย่างอีวานโทนี่นักเตะอย่างโยอันวิซ่าวันนี้กำลังมั่นใจนะครับตัวเลสเตอร์ก็ตัวเจ็บเยอะวาลฟาสโดนแบน เจมส์จัสตินเจ็บ ยูริเตเลมองก็เจ็บนะครับจอห์นนี่เอแวนส์ก็น่าจะต้องเช็คฟิต เพราะนั้นวันนี้เนี่ยทางเดียวเลยครับเชียร์เบรนท์ฟอร์ดชนะน่าจะเกือบ 100% แล้วก็น่าจะชนะขาดได้ด้วยคู่นี้เชียร์เบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนคู่ 2 ครับไปดูที่เกมวิลล่ากับบอร์นมัธนะ4 ทุ่มเหมือนกันในพรีเมียร์ลีกนะครับวิลล่าเนี่ย ก็อันดับ 11 นะครับนัดที่แล้วเสมอกับเวสต์แฮม 1-1 ก่อนหน้านั้นมีชนะทางด้านพาเลซ 1-0 ส่วนบอร์นมัธที่ 18 นะครับยังอยู่ในโซนตกชั้น แล้วก็ถึงแม้นัดที่แล้วจะพลิกล็อกชนะลิเวอร์พูลแต่ก็ต้องบอกว่ารูปเกมไม่ได้ดีกว่านะแค่เกมรับยืนกันได้เหนียวนะครับแล้วก็ยันลิเวอร์พูลได้จุดโทษลิเวอร์พูลก็ยิงไม่เข้าด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าบอร์นมัธก็ยังไม่ได้ดีพอนะครับส่วนวิลล่าเนี่ยในบ้านน่าจะพอเชียร์ได้แล้วก็น่าจะเบียดชนะได้1ประตูไปอย่างน้อยพวกนักเตะอย่างโอลีวัตกินเลออนไบลี่อยู่กันครบเพราะนั้นคู่นี้เชียร์แอสตันวิลล่านะครับส่วนคู่สุดท้ายครับไปดูที่เซเรียอาอิตาลีนะเกมเวลา 3 ทุ่มนะครับเตะเร็วหน่อยมอนซ่านะครับเจอกับเคลโมเนเซ่ มอนซ่าเนี่ยถือว่า ก็อยู่กลางตารางนะครับที่13มี34แต้มก็พอที่จะลุ้นอยู่รอดได้แบบไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับส่วนเคลโมเนเซ่เป็นรองบ๊วยนะครับมี12แต้มเกมที่แล้วก็แพ้ คาบ้านกับฟิออไป 0-2 ผมว่าเกมนี้มอนซ่าเนี่ยถ้าต้องการรอดตกชั้นเกมนี้ต้องชนะนะครับแล้วก็ศักยภาพทีมก็ดูเหนือกว่ารวมถึง อัตราต่างประเทศเนี่ยพุ่งไปที่มอนซ่านะว่าน่ามีโอกาสสูงที่ชนะได้นะครับเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยผมว่ามอนซ่าน่าจะเฉือนได้หรือว่าอย่างแย่ก็น่าจะเสมอนะครับเพราะนั้นคู่นี้เชียร์มอนซ่านะครับ3ทีมวันนี้สรุปอีกทีนะครับชอบไปที่ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับกับแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีเชียร์ไปที่มอนซ่าเจ้าบ้านนะครับฝากไว้3ทีมและย้ำอีกทีนะครับฝากและแอดสิงห์สนามด้วยรวมถึงช่องสิงห์สนามทีเด็ดบอลนะครับใครชอบลุ้นชอบเชียร์ก็ลองเข้าไปดูบทวิเคราะห์ในช่องนั้นได้นะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ